หนึ่ง
ใช่ค่ะ
นานมากเลยทีเดียวกับบทแม่สาย
นานมาก ค่ะ
นะคะกี่ปีจำได้ไหมคะ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดอะค่ะ
ไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีนะคะตอนที่
พี่นกติดต่อไป
ทางทาง พี่นกติดต่อไปเนี่ย รับบทนี้รู้สึกยังไง
คือตอนแรกที่พี่นกโทรมาเนี่ยอะไรที่เป็นแบบงานของพี่นกพี่หญิงนกหญิงค่ะ
นกหญิงนกชายที่โทรไป นกหญิงอ่ะ
ก็ก็อยากร่วมงานกับพี่นกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าเอ่อพอได้อ่านบทจริงๆมันมันยากมากอะคืออ่านบทแล้วแบบแอบเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะ
เออ อืม
ค่ะ
มันแบบมันยากจริงมันตั้งแต่ดราม่าแล้วก็เป็นบ้าอีกอะไรเงี้ยคือเรียกว่าทุก
ยากตรงไหน
แล้วก็หายด้วย
อย่าง ใช่ค่ะใช่ค่ะเรารู้สึกว่ามันมันค่อนข้างยากก็กังวลนิดนึงก็ต้องอ่านบทเยอะๆทำการบ้านเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แต่ว่าอารมณ์แม่ล่ะที่ถ่ายทอดออกไป
อารมณ์แม่เนี่ยยุ้ยบอกเลยพอมีลูกแล้วอะ
อืม
อืม
คือเราเข้าใจมากอะกับการที่แบบคนคนหนึ่งอะผู้หญิงคนหนึ่งจะห่วงหรือรักลูกมากจนแบบ มากจนมากกว่าตัวเองอะคืออันเนี้ยอินมากพอเป็นแม่เราแบบอินค่ะ
อ๋อบทแม่เนี่ยไม่เป็นปัญหานะ
ไม่เป็นปัญหาค่ะ
พอเป็นคุณแม่ของน้องพรีม พริมมี่เจ็ดขวบแล้วใช่ไหมคะ
เจ็ดขวบแล้วค่ะ
แล้วเห็นใกล้ชิดกันมากเลยนะคะ พี่ยุ้ยกับน้องพริม แล้วก็พี่โด่งด้วย
ใช่ค่ะ
ไปไหนไปกันเป็นครอบครัวกันตลอด
อ่าดูแลกันเองค่ะมีกันอยู่แค่นี้ในบ้านแล้วก็คุณตาอีกคนนึง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาถามอาการของคุณแม่เป็นยังไงบ้างเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะไหนพูดละครนิดนึงหญิงล่ะคะ
ค่ะ
พี่นกหญิงหรือนกชายติดต่อไปมารับบทของป้าพริม
พี่นกหญิงค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วบทนี้เนี่ยเราพอฟังอะไรแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ยากค่ะ เพราะว่าอ่ามันก็คล้ายๆพี่พี่พี่ยุ้ยเหมือนกัน เพราะว่าร้ายตั้งแต่สาวจนแก่ แล้วก็ร้ายกับหลานตัวเองด้วยร้ายกับหลานปลอมด้วย
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายต้องบ้าอีก แล้วก็ต้องหายเช่นกัน
อืม หายไปจากจอเลยหรือว่ายังไงคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูวันนี้ว่าจะหายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ก็เรียกว่าบทก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะแต่ว่าความอะไรล่ะจุดของความร้ายความเริ่มต้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นการแสดงก็ต้องแตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เห็นหญิงพยายามจะดีไซน์การใช้เสียงหรือว่าการเล่นอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมที่ที่ฟังแล้วดูเออ
ใช่ค่ะ
ดูแก่นะ
ต่างไปต่างไปจากเรื่องอื่นๆ
ใช่ค่ะ ก็จะใช้สำเนียงในการพูดแบบให้ดูเป็นพีเรียดมากขึ้น
อืม
อ๋อ
เป็นเป็นโทนเสียงเราเนี่ยแหละ แต่ว่า
อ่า
จังหวะของการพูดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช้าแล้วก็มีจังหวะที่เป็นคำหนักๆมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะว่าแต่ป้าพิมพ์เนี่ยทานอะไรไม่แก่เลยคะ
<laughs>
จะได้ไปหาทานบ้าง
ทานซ้อนนะคะ
ก็ <laughs> ทันทันพ่อซ้อนในเรื่องอ่ะ
ค่ะจนซ้อนตายไปเลย
คนซ้อนตายเลยค่ะ ไม่ก็ก็หญิงว่าด้วยด้วยด้วยเอชของวัยของป้าพิมพ์อะไรเงี้ยเขาก็ยังเป็นผู้หญิงที่เป็นวัยกลางคน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ก็ยังมีมุมของความเป็นผู้หญิงมียังมียังมีความรักถึงจะรักแบบลวงๆก็ตามหรืออะไรก็ตามมันมันถึงยังมีอารมณ์ของความโลภคือมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ตกตะกอนความคิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยสำหรับหญิงนะหญิงว่ามันก็เป็นวัยวัยของผู้หญิงประมาณนี้แหละสามสิบเกือบสี่สิบอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืมที่มีความทะเยอทะยานรักโลภโกร่ธหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะและพอได้มาถ่ายทำจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างกับบทของป้าพริมแล้วก็แม่สาย
โหของหญิงก็ยากค่ะยากทั้งจริงๆยากกับการเล่นส่วนใหญ่หญิงจะถูกเล่นคนเดียวเยอะเช่นอย่างเหมือนกันพี่ยุ้ยก็เหมือนกัน่จะเป็นคนสองคนที่ถูกเล่นคนเดียวเยอะเล่นกับ
ใช ใช่
เล่นกับอุปกรณ์อย่างเช่นอย่างเมื่อคืนก็จะมีเรื่องของการขุดหลุมศพร้องไห้กับหลุมศพหรือว่า เล่นแบบสายตาคนเดียวแล้วก็จะมีแบบ voice over ของคนอื่นพูดอะไรเงี้ยก็จะยากอย่างเล่นกับปออะไรเงี้ยค่ะก็ก็ยากเช่นกันเพราะว่าปอเขาก็จะเป็นลักษณะของการส่งอารมณ์แบบไม่ให้เรารู้ตัว <laughs> คือเขาก็จะมาแบบปึ้ง
มาพึ่ง
เขามาใหญ่มาก
เขามาใหญ่มากเขามาเลเวลแบบว่าลงละครยกลงละครมาตั้งข้างหน้าอีกเลยอะคือแต่ว่าทุกคนสิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้การทำงานในเรื่องนี้ที่ยากแล้วมันกลายเป็นง่ายเพราะว่าทุกคน
ใช่ใช่
professional หมดเลย
อืม
อย่างพี่ยุ้ยอะอย่างซีนที่หญิงเข้าไปแล้วแบบปัดข้าวเขาอะ
อืม
คือเราเชื่อเลยอะคือเราเชื่อว่าเขาคือแม่สายแล้ว เราพร้อมที่จะแบบมันมันดูน่ามันดูน่าสงสารมันดูทั้งหน้าแบบน่าทำร้ายมากๆอะ
วันนั้นทั้งวันที่เราถ่ายด้วยกันที่โกดังอะคือยากทุกซีนเลย
ใช่ ยากทุกซีนค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้กันคือถ่ายละคร
ค่ะ
มันมีสมมติเราได้ดูหลายๆหลายๆตอนแต่ว่ามันถ่ายแค่วันเดียว
ใช่
อืม
แล้วในในโกดังนั้นนะมันยากทุกซีน
เออ
แล้วแบบ
อารมณ์หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วร้อนอีกโกดัง
ร้อนค่ะ
มาก
ค่ะ
อันเนี้ยในในเรือกระแชงก็ร้อนเพราะว่าเป็นสังกะสี
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่ไปจับเขาก็เลยบ้าเนี่ยนะ
ใช่คือตัวเองเนี่ยจริงๆอ่ะเสียลูกไปโดนแบบเอาลูกไปแล้วเหมือนมีคนจะมาทำร้ายลูกเนี่ยพร้อมจะบ้าอยู่แล้ว
<laughs> อืม
มาเจอแม่พิมพ์อีกอะไรเงี้ย
มาปั่นอีก
ไปกันใหญ่เลยแต่ว่ายุ้ยรู้สึกว่าแบบการที่คนเราโดนพรากลูกไปแล้วลูกจะโดนทำร้ายกับการเสียสติเนี่ยมัน มันง่ายมากเลยนะถ้าเราเป็นแม่อะไรเงี้ยมันแบบ
มันเกิดได้ใช่ไหม
อืม
มันมันเสียสติได้อ่ะ
มีซีนหนึ่งที่พี่ยุ้ยเล่นคือเป็นซีนคือตอนนั้นหญิงต้องอยู่ในเรือด้วยคือเป็นตอนที่ต้องต้องให้ลูกสลับกันวันนั้นจำได้เลยแล้วโอ้โหแบบหญิงยืนอยู่ตรงนั้นคือหญิงแบบน้ำตาจะมาแต่น้ำตามาไม่ได้ไงเพราะว่าใน
ใช่
character มันทำไม่ได้แต่เราเห็นน้ำตาพี่ยุ้ยหยดหยดใหญ่มากอ่ะคือแบบว่าเออเราเราเชื่อเลยอ่ะเพราะว่าเขาแบบเขารู้สึกจริงๆอ่ะ
ซีนนี้อินมากคือพูดเลยว่าซีนเนี้ยยุ้ยอินมากคือแบบเล่นแล้วก็คือแบบ
อินอินมาก
นึกถึงลูกเราใช่ไหม
ใช่คือแบบคนจะมาเอาลูกเราไปอะไรเงี้ยคืออื้อหือมันแบบมันสุดๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็เล่นกับพี่หนุ่มอรรถพรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่งรับส่งกันดีมากเลย
คืออย่างที่หญิงบอกอะ ทุกคนในกองถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงผู้กำกับหรือพี่นกหรือทุกคนทีมงานอะช่วยส่งเราหมดเลยอะค่ะช่วย่ทำให้แบบบทแต่ละบทเนี่ยมันแบบสมบูรณ์นะคะ
ใช อืม
ยิ่งแบบอ่ะอย่างเราก็จะเข้ากับพี่หนุ่มบ่อยหน่อยอะไรเงี้ยพี่หนุ่มก็จะส่งแบบส่งมาก
ค่ะ
พี่หนุ่มเองก็มีครอบครัวมีลูกแล้วก็เข้าใจ
ใช
ๆใช่
เนาะ
่ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วในขณะเดียวกันเราเนี่ยก็เป็นลูกด้วยนะ
ค่ะ
คิดไหมว่าถ้าแบบเจอลูกแบบอันนบอะแบบปอเนี่ยแบบอะไรเนี่ยเป็นยังไงเออ
โอ้โหคิดหนักเลยนะ
คิดหนักเหมือนกันค่ะ
คิดหนักเลยแต่ว่าก็แหมจะบอกว่าตัวเองคล้ายๆแม่สายนะคือสุดท้ายแล้วว่ายังไงความรักเราก็ต้องเอาความรักที่เรามีกับลูกอะ เข้าแก้ไขทุกอย่างอะค่ะ
อืม
เออแต่ว่าในขณะหญิงยังไม่มีลูกเนี่ยนะแต่ว่าก็เข้าใจความเป็นลูกนะ
เข้าใจค่ะ
ที่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะรู้สึกยังไงกับเราเนาะ
ใช่คือต้องบอกว่าณเรนเนี่ยเลวจริงๆ
เออ
คือเป็นคนที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มี
ความผิดชอบชั่วดีนะ
ไม่มีความผิดชอบชั่วดีอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันจะมีมนุษย์แบบนี้หรอในโลกใบนี้
อืม
เออ
เออ
ที่จะไม่สนใจอะไรเลยขนาดนี้อะไรเงี้ยเลยแบบ เออถ้าเป็นคนขึ้นมาจริงๆก็
น่ากลัวนะ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ
ก็เขาเป็นอย่างนี้เพราะใครล่ะก็ต้องมองย้อนกลับไปใช่ไหม
เออ กลับไป
เพราะเขาเนี่ยแหละ
จริง แล้วพี่ได้คุยกับแฟนๆละครเรื่องนี้นะเราก็มานั่งวิเคราะห์ตัวละครของปอเหมือนกันนะว่าตัวนี้มันเล่นใหญ่แล้วมันแรงมากแล้วมันจะเป็นจิตไปแล้วอ่ะเราก็ทำนายเลยว่าแหมจบไม่ดีแน่ๆเลยนะแต่ว่าในในฐานะเป็นนักแสดงนะคะเรื่องนี้เนี่ยปอมันจะมีแบบอารมณ์ดีบ้างไหมคือคือสำนึกบ้างไหมสักเสี้ยววินาทีเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้บอกเลยนะคะว่าขอให้ดูคืนนี้
ใช่คืนนี้สำคัญมากค่ะ
ต้องดูคืนนี้เลยนะคะ อาจจะเห็นมุมที่แบบไม่เคยเห็นในตัวนาเรน
อื
อ่
อ๋
ม
าโหนี่ต้องดูเลยนะคะ
อ
ใช่ค่ะ
เพราะจะจบแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเลย
ใช่
<laughs> ต้องดูต้องดูนะคะ คืนนี้เห็นแน่นอน
อืมว่าณเรนเนี่ย
อืม
จะเปลี่ยนอะไรยังไงหรือจะไปแบบไหน
ค่ะ
โดยมีความรักคืออะไรไม่บอกหน่อยได้ไหมว่าอะไร
คือก็อย่างที่บอกค่ะสุดท้ายความรักของพ่อและแม่จะเยียวยาทุกอย่าง
อืม
แต่เยียวยาได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะ
ได้ไม่ได้เกือบจะ
เออ
อ่าเกือบจะได้
ได้นะ
เออเออเออ
<laughs> ต้องดูต้องดู
ต้องดูต้องดู
อย่างน้อยก็ดีขึ้นนะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องเตรียมผ้าผ้าผ้าเช็ดหน้าไหมคะ
ใช่ค่ะโอ้โหผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัวเพราะน่าจะซ้อมกันเยอะแน่
แนะนำให้เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะในซีนที่เป็นพี่ยุ้ยกับปอเจอกัน
แล้วซีนเนี้ยอ่าพี่หนุ่มด้วยปอด้วยใช่ไหมคะแล้วคือเป็นซีนที่แบบค่อนข้างหนักมากอะ
ปอด้วยพี่ยุ้ยด้วย
แล้วแบบคือยุ้ยเตรียมใจไว้เลยว่าวันนั้นอะดึกแน่นอนอะ
อืม
ปรากฏว่าทุกคนเล่นก็เทคเดียวผ่านอะไรเงี้ยคือยุ้ยยังกลับมาแบบนั่งในรถยุ้ยก็แบบโหยขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณปอขอบคุณทุกคนที่แบบทำให้ซีนยากๆอะมันจบได้ในเทคเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
โอ้แสดงว่ามันต้องดราม่ามากนะ
มากค่ะ
มาก
inner ต้องแบบเต็มมาก
โอ้นะคือสมาธิสติเนี่ยมันต้องจัดเต็มเลยนะวอกแวกไม่ได้เลย
ใช่
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออเห็นใจนักแสดงจังเลยโชคดีที่เป็นนักข่าวไม่ได้เป็นนักแสดง
<laughs>
คืนนี้ใช่ไหมคะที่เราจะเห็นฉากนี้
คืนนี้ค่ะ
คืนนี้ค่ะ
พูดเหลือสองตอนสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่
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 นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรายังไม่ถามพระนางกันบ้างเลยใช่ไหมคะพระนางเขา
ป้านักก็จะยังไงคะ
ก็
จะถามป้าพิมพ์ก็กระไรอยู่
มุงมิงมุงมิง
มุ้งมิง
ค่ะ
ต้องรอติดตามค่ะ
เออค่ะอ่ะเดี๋ยวถามเรื่องคุณแม่นิดนึงนะคะอ่าคุณแม่เป็นยังไงบ้างอาการตอนนี้
อ่าอาการคุณแม่ก็ ถือว่าทรงๆอะค่ะแต่ว่าก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออยู่อะค่ะเพราะว่ายังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะค่ะ
ค่ะ อืมก็เห็นเป็นภาพที่พี่ยุ้ยพาน้องพรีมไปไหว้แม่ทุมใช่ไหมคะปี
ค่ะ
อืม
ใหม่เนาะ
ใช่ค่ะปีนี้ก็ไปคือพยายามจะพาเข้าไปแต่ว่าในในส่วนที่คุณแม่อยู่เป็นแบบกึ่งวิกฤตอะไรเงี้ยก็เด็กจะเข้าไปไม่ค่อยได้แต่ก็
สงกรานต์อะไรก็ไป ค่ะ
พาไปบ้างอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้จริงๆก็แบบให้แม่แบบ <laughs> เขาเรียก
เฟซไท
FaceTime
อ๋
ม์
ใช่
อ
หลานก็พูดแล้วแม่ก็จะแบบ เหมือนแบบยิ้มเหมือนจะร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
นี่ครอบครัว สี่จุดศูนย์ นะเนี่ยใช้เทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
แล้วคือแม่แม่ทุมสามารถที่จะแบบพูดได้ไหมคะจำ
อืมไม่ไม่ละค่ะ
ไม่
คือตอนนี้เนี่ยเหมือนกับทุกอย่างมันเริ่มอ่อนลงไปหมดอะไรเงี้ยค่ะก็คือพูดไม่ได้แน่นอนแล้วก็ขยับอะไรก็ไม่ได้แล้วกลืนน้ำลายยังไม่ได้เลยอะค่ะก็คือทุกอย่างก็ต้องเหมือนให้อาหารทางสายยางอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อแล้วแล้วเอ่อเอ่อพ่อรองอะคะ
ค่ะ
พ่อรอง
คุณพ่อก็ก็ไป เกือบทุกวันนะคะ คือเอ่อทุกคนนะคะในครอบครัวพยายามจะแบบ ไปกันให้ได้มากที่สุดสลับหมุนเวียนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะค่ะอ่ะเราก็
เป็นกำลังใจให้แล้ว
กำลังใจนะก็ติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นเห็นความ
ตลอด
ขอบคุณค่ะ
รักของครอบครัวนี้ แล้วก็การดูแลกันของพ่อรองกับแม่ทุมมาเสมอนะคะ
ใช่ ใช
แล้วก็พี่ยุ้ยก็เป็นตัวอย่างของลูกที่ดีเนาะแล้วตอนนี้เราก็เห็นว่าครอบครัวพี่ยุ้ยเองก็น่ารัก
่ อืม ใช่
นะสามคนพ่อแม่ลูกไปไหนไปกันตลอด
นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของแม่น้อยแข็งแรงดีนะคะ
แข็งแรงดีค่ะดีมากดีตั้งแต่ปากไปถึงเท้าเลยค่ะดีสบายมาก
เหมือนมีเพื่อนสาวเนาะเขาถ่ายรูปกันเขาเล่นกันกุ๊กกิ๊กอะไร
ใช่ <laughs>
น่ารัก
ในอินสตาแกรม
ค่ะบางวันนี่ไปเจอกัน
ใช่
นี่
ที่ห้างสรรพสินค้าพาแม่แม่น้อยไปทานข้าว
อืม ค่ะ
น่ารักเนาะ
<laughs>
เนาะ
ยังไม่มีคิวหาลูกเขยให้แม่ใช่ไหมคะ
โอ้ยก็เรื่อยๆค่ะทำงานก่อนทำงานก่อน
เอ๊ยยังไงนะคะยังไงเอ๊ยยังไงนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆแปลว่ามีนะ
<laughs> ทำงานก่อนทำงานก่อนค่ะ
เออ
เหมือนหาลูกเขยไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ
การทำงานนะคะทั้งหมดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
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 ติดตามกันค่ะตะวันยอแสงนะคะคืนนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวอีกสองตอนสุดท้ายแล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เราทั้งหมดลากันไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ